หลายท่านอาจจะทราบสาเหตุที่แท้จริงแล้ว หลายท่านทราบแล้วแต่ไม่เข้าใจ หมอจะขออนุญาตอธิบายตามลำดับขั้นตอนให้เข้าใจโดยง่ายนะครับ มาฟังกันดูนะครับ
ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียว และ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ กับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมาแสงเสริฐนะครับ ก็กลับมากันอีกในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับนะ วันนี้เป็นเรื่องของคุณผิง คุณผิงนะครับ พิมพาภรณ์นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ตกใจมากๆเลย หมอเองได้ข่าวหมอตกใจเพราะว่าคุณผิงเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับนะ อายุประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีเองนะครับนะ แล้วก็มีผลงานโด่งดังมากมายนะครับนะ คือเรียกง่ายๆว่าใครๆก็รู้จักคุณผิงอะนะครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยคุณผิงก็ลาวงการไป ก็มีข่าวว่าคุณผิงเนี่ยแกไปเปิดเอ่อห้องเสื้อนะครับนะ เพราะว่าแกเรียนจบมาทางด้านออกแบบนะครับนะ แล้วก็หลังจากนั้นแกก็ออกจากวงการไปหายไปนะครับ ข่าวข่าวก็หายไปด้วย อยู่ดีมีข่าวว่าแกเสียชีวิตนะครับ ข่าวแรกออกมาเลยว่าคุณผิงเสียชีวิตจากสมองขาดเลือดแล้วก็หลับไปเฉยๆ คือมีข่าวแค่นี้ต่างคนต่างคิดต่างนานาเลย แล้วก็สำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวก็จะก๊อปปี้ข่าวกันออกไปว่า อ๋อ สาเหตุการเสียชีวิตคนใกล้ชิดบอกว่าสมองขาดออกซิเจน คือมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบ อ้าว สมองออกซิเจนได้ไง คนเรานอนอยู่ดีๆ ทำไมสมองออกซิเจนขาดออกซิเจนนะครับนะ ก็ไม่มีใครทราบเหตุผลจนมีคนไปสัมภาษณ์นะครับนะ คุณแม่กับพี่ชายที่งานศพก็ได้ข้อมูลมาว่าคุณผิงเนี่ยแกป่วยมานานแล้วนะครับนะ บอกว่าช่วงห้าปีก่อนหน้านี้แกป่วยเป็นโรคตับ หลังจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไต แล้วก็เอ่อร่างกายมันก็ชักรวน สมองขาดออกซิเจน แอดมิดเข้าโรงพยาบาลนะครับนะ ล้างไตอยู่เรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็มีอาการชักแล้วก็เสียชีวิต คนฟังแบบนี้ก็อ๋อ แกเป็นโรคประจำตัวนะครับ แต่แกเป็นอะไรนะครับนะ หมอจะขออนุญาตนะครับนะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่า เอ๊ะ หมอคิดอะไร โรคอะไรถึงได้ทำให้เป็นอย่างนี้ได้ อันที่หนึ่งเนี่ย คุณแม่แกบอกว่าคุณผิงเนี่ยแกเป็นโรคตับมาตั้งแต่เด็กๆ เคยต้องผ่าตัดแล้วครั้งหนึ่งนะครับนะ กลับมาจากออสเตรเลียใหม่ๆ งั้นแสดงว่าอาจจะอาจจะผ่าตัดที่นี่หรือผ่าตัดที่ออสเตรเลียก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าแกเป็นโรคตับ โรคตับตอนเด็กๆ และต้องผ่าตัดส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะมีอยู่ไม่กี่โรค โรคหนึ่งที่หมอนึกถึงนะครับ ก็คือโรคนี้ biliary atresia หรือเขาเรียกว่า หลอดเขาเรียกท่อท่อน้ำดีอุดตันเนี่ยท่อน้ำดีอุดตันโดยอุดตันเป็นช่วงๆโรคนี้มักพบในเด็ก โดยเฉพาะเด็กทารกนะครับนะโดยเฉพาะเด็กทารกดูภาพของหมอให้ดีๆท่อน้ำดีเนี่ยมันสีเขียวใช่ไหมครับนะปกติมันก็เป็นท่อ โปร่งสวยงามแหละแต่ถ้าคนเป็น biliary atresia เนี่ยท่อมันจะเป็น คอดๆนะครับนะทำให้น้ำดีเนี่ยไม่สามารถไหลได้สะดวกนะครับ น้ำดีมีผลอย่างไรนะครับเมื่อน้ำน้ำดีเนี่ยเอาง่ายๆ น้ำดีมันมีผลในเรื่องของการย่อยไขมัน แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้อุจจาระกับปัสสาวะเนี่ย สี ออกเป็นสีเหลือง ดังนั้นในเด็กที่มีปัญหาเรื่องของ biliary atresia เนี่ย หมอเขามักจะพบว่าอะไรเด็กจะตัวเหลืองนานผิดปกติ นอกจากตัวเหลืองนานผิดปกติแล้วเนี่ยอุจจาระยังสีซีดด้วยดังนั้นเนี่ยเห็นไหม ถึงขนาดว่าต้องมีการให้สังเกตอุจจาระเลยว่าเอ๊ะอุจจาระสีเป็นอย่างไร ถ้ามุดเด็กตัวเหลืองนานผิดปกติถ้าอุจจาระสีปกติก็จะเป็นอุจจาระตามเลขสี่เลขห้าเลขหกแต่ถ้ามุดสีซีดๆหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันนี้ต้องกลับพาไปพบแพทย์ว่ามีปัญหา biliary atresia หรือเปล่า ซึ่ง biliary atresia สามารถผ่าตัดรักษาได้นะครับนี่ วิธีการผ่าตัดชื่อว่า Kasai Hepatoportoenterostomy เอาง่ายๆก็คือ ขุดขั้วตับแล้วไปต่อลำไส้นะคือเอาง่าย ตัดแต่งลำไส้ตัดต่อลำไส้ก็แล้วกันเอาลำไส้ในส่วนที่ชื่อว่าเจจูนัมเนี่ย ไปต่อตรงขั้วตับ ตรงขั้วตับก็คือตรงขั้วที่ เป็นส่วนที่มี ท่อน้ำดีเนี่ยจากซ้ายและขวาของตับเนี่ยมาเปิดรวมกันนะครับนะเขาเรียกว่า porta hepatis เนี่ย คนคิด ชื่อ ด็อกเตอร์โมริโอคาซาอิ หมอคิดว่า ท่านชื่อคาซาอินะแต่ว่าฝรั่งก็จะเรียกว่าคาไซคาไซ operation นั่นแหละนะครับนะ โดยเขาบอกว่า ถ้าสมมติเนี่ย ผ่าตัดตั้งแต่หกสิบวันแรกของการผ่าตัดเนี่ยผลการผ่าตัดมันจะค่อนข้างดีเลยแต่ถ้าผ่าตัดหลังจากสามเดือนไปแล้วเนี่ย ผลการผ่าตัดจะไม่ค่อยดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะ success เท่านั้นเองดังนั้นถึงได้บอกว่าเอ้ย ทำไมเขาถึงให้ เริ่มสังเกตอุจจาระของลูกน้อยถ้าสมมติว่าเด็กตัวเหลืองนานผิดปกตินะอ่ะ คราวนี้ถ้าผ่าตัดสำเร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า โดยปกติ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าตัดแล้วไม่ต้องผ่าตัดซ้ำหายเลย แต่ ส่วนใหญ่แล้ว หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องทำการผ่าตัดเตรียมตัวเขาเรียกว่าเตรียมตัวผ่าตัด เปลี่ยนตับ ขนาดนั้นเลยอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ตับ ผ่าตัดตั้งแต่อายุ หกสิบวันก็คือแค่สอง เอ่อ สองเดือนใช่ไหมเด็กก็โตขึ้นอวัยวะอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปไอ้ที่เคยผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะตีบก็ได้ นึกออกไหมครับ เด็กอายุสองเดือนนั้นเส้นเขาเรียกไงลำไส้นี่เล็กเท่ากับ นิ้วก้อยอ่ะนะหมอเคยเข้าไปช่วยผ่าตัดอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่า หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเตรียมตัวผ่าตัดเปลี่ยนตับ นะคราวนี้ถ้าย้อนกลับไปที่คุณแม่ พูดให้ฟังก็คือว่า ตั้งแต่แกผ่าตัดเปลี่ยนตั้งแต่แกผ่าตัดมาเนี่ย แกสุขภาพแข็งแรงดีมาตลอดเลยงั้นก็แสดงว่าการผ่าตัดเนี่ย success ดีเพิ่งมาห้าปีหลังเนี่ย แกเริ่มมีปัญหานะคุณแม่แกก็เล่าว่าเนี่ยมันสะสมแหละเพราะว่า เออตับเนี่ยมันเริ่มมีปัญหามาตั้งแต่เด็กๆแล้วและห้าปีหลังเนี่ยตับมันไม่ค่อยดีนะครับนะตับไม่ค่อยดี คราวนี้ตับไม่ดีเพราะอะไรอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ที่เขาต่อแล้วมันตีบเนี่ยมันก็ทำให้น้ำดีเนี่ยไม่สามารถไหลลงลำไส้ได้ใช่ไหมน้ำดีเนี่ยปกติเนี่ยหน้าที่ก็คือช่วยย่อยอาหารพวกไขมันนะครับนะและมันทำอะไรได้อีกมันช่วยทำให้อุจจาระเป็นสี เหลือง ปัสสาวะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าอุจจาระกับปัสสาวะมันมีความสำคัญแหละ คราวนี้ถ้าน้ำดีมันไม่สามารถไปได้ เกิดอะไรขึ้นนะครับนะมันก็ท้นเข้ามาในกระแสเลือด เข้าใจไหม ลงมาใน เอ่อ อ่าลงมาในอ่าลำไส้ไม่ได้ก็ท้นอยู่ในกระแสเลือดทำให้เราเกิดภาวะตัวเหลืองตาเหลืองที่สำคัญอวัยวะแรกเลยที่จะโดนกระทบเลยก็คือตับ ตับถ้าสมมุติว่าน้ำดีไหลไม่ได้ไอ้ตัวน้ำดีมันก็ไปเกาะในตัวเซลล์ตับก็ทำให้เกิดตับแข็งขึ้นได้นะตับแข็ง คราวนี้ ถ้ามันท้นไปในกระแสเลือดมันก็ไปไหนมันก็จะไปที่ไต นึกออกไหม มันก็ทำให้เห็นไหมไตสีเหลืองเลย ทำให้ไตเนี่ยเซลล์ของไตโดยเฉพาะเซลล์กรอง ของเสียของไตเกิดการเสียหายได้ นะครับทำให้ไตเนี่ยเกิดการ อักเสบก็แล้วกันใช้คำพูดว่าอักเสบแล้วก็มีเซลล์ไตเนี่ยเสียหายนะ คราวนี้เข้าใจแล้วนะหนึ่ง น้ำดีอุดตันทำให้ตัวตับเริ่มเป็นตับแข็งนะสองทำให้ไตเกิดการบาดเจ็บเสียหายจาก เซลล์ของน้ำดีจากจากน้ำดีและสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบิลิรูบินแต่ว่าหมอจะขอแทนแทนไปในอย่างเดียวเลยคำเดียวเลยว่า น้ำดีนะครับนะจะได้เข้าใจง่าย คราวนี้ เกิดอะไรขึ้นอีกเมื่อ สารน้ำดีเนี่ยไปอยู่ในหลอดเลือดแล้วเนี่ยมันก็ไปทำลายไตใช่ปะจะสังเกตว่าอวัยวะทุกอวัยวะเลยทุกอย่างเนี่ยพอเริ่มจากตับก่อนนะสี ตับก็เป็นสีไอ้ในนี้นะน้ำตาลนะมันก็เกิดการกระบวนการของมัน กระบวนการของมันที่เรียกว่า hepatorenal syndrome นะครับนะ ทำให้ทุกอย่างเขาเรียกว่าทุกสายทานอะเข้าไปทำให้ ไตมันเกิดการอักเสบมากขึ้น นะ จากตับ เป็นตับแข็ง ไตเกิดการอักเสบและสุดท้ายไตก็จะวาย พอไตวายก็ต้องทำการฟอกไตใช่ไหมครับนะการฟอกไตหลายคนก็คงรู้แล้วว่ามีทั้งทางหน้าท้องแล้วก็มีทั้งทางเลือดนะเขาก็สร้างหลอดเลือดเทียมขึ้นมา ฟอกไตนะ ดูตรงสี ฟ้าก็แล้วกันอาหารที่เรากินเข้าไป เช่นโปรตีนก็แล้วกันโปรตีนเรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายเนี่ยจะมีตัวแบคทีเรียเปลี่ยนโปรตีนเป็นแอมโมเนีย คุ้นๆนะ ฉี่แล้วได้กลิ่นเหมือนแอมโมเนียใช่ไหมอ่า แอมโมเนียเนี่ยมันจะต้องโดยปกตินะกระบวนการแอมโมเนียเนี่ยมันจะต้องถูกขับ โดยผ่านที่ไต แต่เมื่อกี้นี้หมอพูดแล้วว่าไตมันวายแล้วนี่แอมโมเนียมันก็ขับออกไม่ได้ถูกปะ พอแอมโมเนียมันถูกขับออกไม่ได้มันก็อยู่ในกระแสเลือดคราวนี้ ในกระแสเลือดเลยวุ่นวายเลยมีทั้งแอมโมเนีย มีทั้งน้ำดีอยู่ในกระแสเลือดนะครับนะกระแสเลือดก็วิ่งไปวิ่งมาก็วิ่งไปที่สมองได้ด้วย ดันไปมีเซลล์สมองเซลล์หนึ่งชื่อว่า astrocyte มันดันมีความสามารถในการเปลี่ยน ยูรีเอ้ยเปลี่ยนแอมโมเนียได้ แอมโมเนียเนี้ยเนี่ย ถูกเปลี่ยนเป็นอะไร ถูกเปลี่ยนเป็นกลูตามีน ฟังเออกลูตามีนน่าจะดีนะแต่กลูตามีนเนี่ยมันดันไปคั่งอยู่ในสมอง และกลูตามีนเนี่ย มันทำให้สมองบวม นะ สมองบวมแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก ทำให้เขาเรียกว่าเกิดภาวะเขาเรียกว่า hepatic encephalopathy นะ hepatic encephalopathy เนี่ยทำให้เกิดการชักได้แม้ว่าจะไม่พบบ่อยแต่พบอยู่ประมาณ สองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งในสามนะ คราวนี้ฟังต่อไล่โดยสรุปนะก็คือ ถ้าสมมติตอนเด็กนะเป็นภาวะ ท่อน้ำดีอุดตันในเด็กตั้งแต่แรกเกิดมีการผ่าตัดอะไรไปละใช้ชีวิตต่อเนื่องมาสามสิบกว่าปี ปรากฏว่า ไอ้ที่ทำเอาไว้มันเริ่มมีการตีบมีพังผืดเกิดขึ้น น้ำดีไปทำให้ตับเกิดการอักเสบกลายเป็นตับแข็งจากน้ำดีอุดตัน ไอ้น้ำดีเนี่ยก็ไปทำให้ที่อุดตันอยู่ในกระแสเลือดใช่ไหมมันก็ไปที่ไต ก็ทำให้ไตเกิดการอักเสบ เกิดสภาวะไตวายนะครับนะพอเกิดไตวายอย่างที่บอกว่าเรากินอาหารเข้าไปไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรืออะไรก็แล้วแต่ร่างกายเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียแอมโมเนียเป็นของเป็นสารพิษจะต้องถูกขับออก โดยเปลี่ยนเป็นยูรีนที่ไตใช่ไหมแต่ไตดันอักไตวายไปแล้วก็เลยทำให้แอมโมเนียเนี่ยคลั่งอยู่ในกระแสเลือด แอมโมเนียดันไปเปลี่ยนได้ที่สมอง เพราะมีเซลล์ที่ชื่อว่า astrocytes นะสมองพอเปลี่ยนแอมโมเนียได้เสร็จ สร้างสารที่ชื่อว่ากลูตามีนเกิดขึ้น กลูตามีนมีปริมาณมากในสมองมากไม่ดีทำให้สมองบวมนะครับนะเกิดอาการชักขึ้นได้ พอมีอาการชักอยู่บ่อยๆก็เกิดการขาดออกซิเจน สมองขาดออกซิเจน และก็ทำให้เสียชีวิต นี่คือกระบวนการทั้งหมดที่อยากจะเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะทำไมโรคหนึ่ง ถึงได้เกิดอีกโรคหนึ่ง อีกโรคหนึ่งตามมา เหมือนที่หมอมักจะพูดเสมอว่า อะไรก็ตามมันจะมี step หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงสุดท้ายนะครับนะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ